แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ล่าสุดเพจ Facebook กรมบัญชีกลาง ได้อัปเดตสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ว่ามีการจ่ายอะไรบ้าง เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดนางสาวทิวาพรผาสุกรองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางนะคะ ได้เปิดเผยว่าโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้มีสิทธิ์จะสามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รับวงเงินดังนี้นะคะ ทุกวันที่หนึ่งของเดือน หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ เป็นวงเงินสิทธิ์ไม่ ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไปนะคะ ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ยืนยันตัวตนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบหก มิถุนายน หกหก นะคะ และเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม จะได้รับการทบทวนสิทธิ์วงเงินซื้อสินค้า สาม เดือน ซึ่งก็คือเมษายน พฤษภาคม และมิถุนายน จำนวนเงิน เก้าร้อย บาท วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน ช่วงกรกฎาคมจนถึงกันยายน หกหก นะคะ วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ต่อคนต่อเดือน ซึ่งก็จะมี บขส.รถไฟ ขสมก.รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล นะคะ และทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือนนะคะ ยี่สิบ กรกฎาคม โอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของผู้มีสิทธิ์นะคะ หรือโอนบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทนะคะ ซึ่งนั่นก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน ที่ยืนยันตัวตนตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมจนถึง ยี่สิบหก มิถุนายน หกหก นะคะ จะได้รับการทบสิทธิ์เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน ช่วงเดือนเมษายนจนถึงมิถุนายนนะคะ ตามเดือนที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาท นี่คืออัปเดตล่าสุดจากกรมบัญชีกลางนะคะ ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก